เอาละค่ะทุกคนค่ะมื้อนี้ก็จะพาลูกชายหัวแก้วหัวแหวนไปช้อปปิ้งที่ห้างนะจ๊ะ ก็จะเป็นอ่าไปไหนก็ต้องเอาเขาไปด้วยเนาะถ้าบ่ซั้นเขาสิไห้เด้อพี่น้องเอ้ยหมาไห้ก็เป็นเด้อพี่น้อง นี่คุณแม่ก็อยากสวยอยากงามนำเนาะคุณพ่อเขาก็เป็นคนขับรถเนาะค่ะเนาะพวงมาลัยซ้ายเด้แต่ว่าฉันเป็นเอ่อใส่กล้องหน้าเนาะเซลฟีมันก็เลยเป็นจั่งซั้นเนี่ยค่ะช้อปปิ้งอ่าร้านหมาก็จะเป็น Petbarn เนาะของประเทศออสเตรเลียเนาะเฮาก็พาหมาไปได้เด้ห้างนี้เขาเจ้าโอเคเลยห้างนี้เขาสิขายอุปกรณ์อ่าดูแลสัตว์นะคะ หมาแมวอ่าปลาเต่า อันนั้นอันนี้มีฮอดจิ้งหรีดเด้อเด้พี่น้อง แล้วก็เห็นบ่อันนี้เป็นอุปกรณ์ตกแต่งในอ่างปลาอ่างเต่า อ่างเอ่อแล้วก็พวกสัตว์เลื้อยคลานต่างๆอะค่ะเฮาก็มาซื้อไปตกแต่งเนาะพี่น้องเนาะอ่าเดินไปลูกๆลูกตัวไปเห็นอย่างนี้มองนี่เป็นจิ้งหรีด <laughs> มันสิไปหาจิ้งหรีดมันให้แต่ว่ามันหูตึงเด้มันสิบสี่ขวบแล้วนะวันที่หนึ่งพฤศจิกานี่ล่ะจ้ะเฮาก็ย่างไปเนาะอ่าห้างพวกนี้เขาก็จะมีอ่าที่ตัดขนหมานำเด้พี่น้อง Petbarn เนาะแล้วก็เวลาเดินมาเขาก็จะ มีน้ำให้หมากินอันนั้นอันนี้อ่ะลูกเดินไปไปช้อปปิ้งลูกลูกอยากได้อะไรก็เลือกเอานะป้าป๋าจ่ายตังค์ให้พูดแล้ว แล้วก็นี่ค่ะเฮามาเบิ่งเอ่ออุปกรณ์ในการอ่างปลาก็จะมีเครื่องกรองน้ำทำความสะอาดน้ำพวกออกซิเจนเนาะต่างๆเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ของตกแต่งประดับประดาทั้งหลายเอาลูก เอาอีหยังโอ้บักหลานได้กินขนม <laughs> ขนมของหมาก็กลิ่นหอมดีดีพี่น้อง ประเด็นสำคัญก็สิมาซื้อของให้ลูกเดี๋ยวถ่ายคลิปสิถ่ายให้เบิ่งเด้อ
That's why people don't put
อ่าพอมันก็ไปเรื่อยๆเนาะกับเบิ่งเรื่อยๆนะแล้วก็ชุดเอ่อของเทศกาลคริสต์มาสกำลังสิมาฮอดแล้วชุดไหนลูกเลือกเอาเลยนะจ๊ะตามสบายเลยนะ ชุดพวกนี้ก็บ่แม่นถูกๆเด้พี่น้องเด้อหลายเอ่อเหรียญอยู่สิบ สามสิบ สี่สิบเหรียญพุ่นละแล้วแต่เนาะแต่ว่าของเล่นก็เริ่มต้นที่ประมาณสิบเหรียญน่ะเห็นบ่หมู่เจ้าเป็นตาฮักเป็นตาฮักของเทศกาลเขาเจ้าก็มาลงไว้ก่อนเนาะมื้อนี้ก็ เอ่อกุมภาเอ่อพฤศจิกาเอง <laughs> อีกเดือนหนึงข้างหน้าก็ต้องเตรียมไว้นี่ก็เป็นขนมขบเคี้ยวสำหรับเทศกาลคริสต์มาสเนาะอันนี้ก็เตรียมตัวกลับบ้านละค่ะก็คือลูกก็มานั่งตักฉันเนาะนี่แหละค่ะพี่น้องไปไสก็ต้องเอาไปนำเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละค่ะพี่น้องที่ได้มาก็จะเป็นยาเอ่อสำหรับมาเห็บหมัดแล้วก็ธาตุพยาธิให้เขาด้วยค่ะ three in one เนาะ Simparica Trio นะคะ ราคาจะแรงจักหน่อยนะคะ ทั้งหมด หก เม็ดเด้อพี่น้องเด้อสำหรับหมานี่ก็อ่าสิบกิโลถึง ยี่สิบ กิโลขึ้นไปนะจ๊ะ กินเดือนละเม็ดอันกำอันนี้ก็จะกำจัดเห็บหมัดแล้วก็พยาธิเนาะพี่น้องเนาะเนี่ยค่ะ อันนี้หกเม็ดกะสนนราคาแปดสิบเก้าเหรียญเนาะพี่น้องไปตีไปเนาะอ่าหมู่เจ้าก็เอายี่สิบห้าคูณไปกับ ราคาแพงจังน้อยแต่ว่ามันก็ดีนะคะยี่ห้อนี้โอเคอยู่จ้า